สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง BONAFIDEPICH
บ๊ายบายพีซ
วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนรู้จักกับวงน้องใหม่ของวงจากค่าย ซี ไนน์ หรือว่าวงเดียวกับ
ค่ายเดียวกับ CIX อืมนะจ๊ะปะ
โอเค วงนั้นชื่อวงว่า Apex Genis คืออะไร
เจนิสคือชื่อแฟนคลับนะคะ ซึ่งเราก็เป็นเจนิสค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนเนาะ
ปะ
โดย ซี ไนน์ ได้ประกาศเดบิวต์บอยกรุ๊ปน้องใหม่จากค่ายต่อจากค่ายต่อจากใน CIX เออชื่อว่า
อืม
EPEX
EPEX หรือ
หรือว่า EPEX อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีสมาชิกทั้งหมด แปด คน
อือฮึ
เพิ่งผ่านมานี่เพิ่งเด
ใช่
ใช่ใช่
บิวต์
คำว่า EPEX หมายถึงการรวมตัวของเด็ก
กัน
แปด คนเพื่อไปยังจุดสูงสุดทั้ง แปด ที่แตกต่างกัน และมีโลโก้ของวงดังนี้ โอ้โห เอาเป็นว่าเราข้ามตรงนี้แล้วกันเนาะ
อืม
อืม คอนเซ็ปต์เนื้อหาจะแบบ dark dark นิดนึงเพราะฉะนั้นเรามารู้จักกับสมาชิกก่อนเลย
ใช่ คือ
คนที่หนึ่ง
อืม
Wish
Wish
Oh my god
เป็นพี่ใหญ่ของวงนะคะ เกิดปี สองพันสองนะจ๊ะชื่อจริงชื่อ
อุ้ย
เอ่อ ควักดาวิ
ควักดาวิช
อืมควักดาวิช
ตำแหน่ง Leader Vocalist และ Dancer เกิดวันที่
แดนเซอร์
สิบเอ็ด มิถุนายนคศสองพันสอง
สองพันสอง
เป็นพี่หนึ่งปีสองคน มาต่อมาน้ำหนัก
อ่ะอ่ะ
น้ำหนัก หกสิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรุ๊ปเลือด A
สัญชาติเกาหลี
สัญชาติเกาหลี เป็นพี่ใหญ่ของวงและหัวหน้าวง ทางค่ายเปิดเผยออกมาเป็นคนที่เจ็ด
เจ็ด
เก่งกีฬาเช่น บาสเกตบอลวอลเลย์บอล
วอลเลย์
ปิงปอง แบดมินตั
แบดมินตัน
บอกเลยว่าศูนย์สองโตสุด
น คนที่สอง
อืม
คุณคุณนะคุณคุณนะ
ก็คือ กึมนั่นเอง
กึมหรือว่าชื่อจริง กึมดงฮยอน
อืมค่ะ
ตำแหน่งแรปเปอร์และแดนเซอร์ โอ้ ฉันชอบแรปเปอร์อีกแล้วเนี่ย
วันเกิด
เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภา เอ้า พฤษภาอีกแล้ว คศ สองพันสามน้ำหนัก
พันสาม
ห้าสิบเจ็ด กิโล ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กรุ๊ปเลือด B สัญชาติเกาหลี ค่ายเปิดเผยคนนี้ออกมาเป็นคนแรก
อืม
เคยแข่งขันรายการ Survival เกาหลีอย่าง Produce X และน้องได้ลำดับที่ สิบเจ็ดก่อนเดบิวต์น้องได้เล่นซีรีส์เว็บดราม่ามาสองเรื่องนั่นก็คือ
อู้เก่ง
Best Mistake ทู และ Scripting Your Destiny นะคะ
เคยดูกันไหม
อืม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแต่เคยเห็นผ่านๆนะ
คนที่สาม คนที่สามก็คือ
มิว
มิว ซุน ซอ ซอสิ ซอ คยองมิน
ซอคยองมินโอ้ยชื่อเพอจังจริงๆชื่อเพราะอ่ะน้อง
ตำแหน่ง ตำแหน่ง Lead Vocalist วันเกิดวันที่
อือหือ
สิบสี่ กันยายน
อุ้ยเชี่ยใกล้ใกล้
ปีศูนย์สาม
ใกล้ใกล้ๆเกิดก่อนห้าวัน
น้ำหนัก หกสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กลุ่มเลือด A
สัญชาติเกาหลี
สัญชาติเกาหลีทางค่ายเปิดเผยน้องเป็นคนที่สี่
สี่
น้องเก่งภาษาอังกฤษและศิลปะมากๆ โอ้สายอาร์ตนะเนี่ย
โอ้ แต่หน้าน้องอาร์ตมากเลยนะหน้าหน้าน้องโคตรเอกลักษณ์อ่ะ
หน้า unique อะหน้าแบบ โอ้โห
น่ารัก
มาคนต่อไปคนที่สี่ให้คนนี้เขา
อามิ น
present ดีกว่า
อามินนะคะ น้องชื่อว่า ชื่อในวงการของน้องคืออามินเนาะ ชื่อจริงคือโชมินอู ชื่อเพราะมาก ตำแหน่ง vocalist แล้วก็ dancer วันเกิดก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันสี่ นะคะ น้ำหนัก ห้าสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรุ๊ปเลือดโอ สัญชาติเกาหลีทางค่ายเผยออกมาเป็นคนที่
ตัวเล็กมาก
สาม เนาะ น้องมีความสามารถพิเศษก็คือเต้น acrobatic ปะ
ใช่ acrobatic
อืม acrobatic
ก็คืออามินเนี่ยเรียกได้ว่าหล่อนะคะ
ตัวเล็กมากเลยอะ
ตัวเล็ก เดี๋ยวไปดูใน เอ็ม วี เดี๋ยวรู้เลยเล็กไม่เล็ก
แต่น้องตัวเล็กแต่เวลาน้องถ่ายรูปน้องหล่อมากเลยนะ แบบน้องดูตัวสูง
คนที่ห้า
แพ็กซึง
ชื่อจริง คิมฮยุนอู
ฮยอน ฮยอน
ฮยอน sorry
คิมฮยอนอู
ตำแหน่ง rapper วันเกิด ห้า ตุลาคมปีศูนย์สี่
สอง อือฮึ
น้ำหนัก หกสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรุ๊ปเลือด เอ บี ตำสัญชาติเกาหลี ทางค่ายเปิดเผยน้องเป็นคนที่สอง
เขาเขากับใครอะ คนที่สอง
ฮะ
เปิดเผย เปิดเผยที่สองกับเขากับใคร
ก็น้องเป็นคนที่สอง
จริงเหรอ
เราวันที่สอง
น้องคือคนที่สูงที่สุดในวง เคยเข้าร่วมรายการแคปทีนสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะ
อืม
คนที่หก
อืม
ดี <laughs> ฉันไม่ได้ยินเสียงมันอู้ เอเดนหรือว่าคยอนเยจุน
อือฮึ
ตำแหน่ง Lead Rapper เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้า
ห้า
น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
ศูนย์ร้อยเจ็ดสิบสี่
กรุ๊ปเลือด A สัญชาติเกาหลี ค่ายเปิดเผยน้องเป็นคนสุดท้ายหรือว่าคนที่แปดนั่นเอง
ท้าย
เก่งภาษาอังกฤษสุดๆเลย คนที่เจ็ด
เยวัง
เยวัง หรือว่าชื่อจริงชื่อซอยเยวัง
ซอเยวัง
ตำแหน่ง Main Vocalist เกิดวันที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้า
ห้า
น้ำหนัก หกสิบสี่ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ
แปดสิบ
กรุ๊ปเลือด A สัญชาติเกาหลี ค่ายเปิดเผยน้องเป็นคนที่ห้า
ห้า
ความสามารถของน้องคือเล่นกีตาร์ได้ยา
สายดนตรี
คนที่แปด
คนที่แปดว้ายเจ้าน่าเอ็นดูที่สุดของวง
นั่นก็คือเจฟ
เจ ฟ ชื่อจริงชื่อลีแจโฮตำแหน่ง
อือฮึ
Main Rapper หรือว่ามักเน่นั่นเอง
มัก นี่
วันเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้า
ห้า
น้ำหนัก หกสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรุ๊ปเลือด B สัญชาติเกาหลี ค่ายเปิดเผยน้องเป็นคนที่ หก เป็นมักเน่หรือว่าน้องเล็กของวงนั่นเอง สามารถแต่งแรปและแต่งเพลงได้อีกด้วย
อู้
หนูเก่งอะ
ถือว่าน้องเก่งมากเลย
แล้วน้องอายุน้อยกว่าพวกเราซะด้วย
มีคมมากด้วยอะมีชั้นใจจริง
ไม่แล้วหน้าน้องก็แบบ unique หล่อเท่
เก่งดนตรี
จริง
พระเอกเลย
ไม่
เอาเอาเอา เชื่อ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดู เอ็ม วี เพลง เพลง
เพลง LOCKDOWN โอเค
เออ
เพลง LOCKDOWN ก็คือน้องอ่ะ ถึงจะมีเครื่องจริงอ่ะ ถ้าไปดูแบบว่า วาไรตี้น้องอ่ะ น้องจะเป็นคนที่มีความสดใสนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วว่าน้องมาคอนเซ็ปต์ dark dark เด้อ แล้วก็มาเริ่มกันที่เพลง LOCKDOWN กันเลย
โอ้ยไอ้สัส
จะบอกว่าเราอ่ะมีเมนแล้วนะ ส่วนจ๋ายังไม่แน่ใจแต่ว่า
มีได้ไง
ไม่เชิงไม่แน่ใจเชิงว่าปักแล้ว
รู้จัก
แต่แค่แบบอยากได้ความแน่ใจจาก เอ็ม วี
เออประมาณนั้นส่วนออมมักเกิล
ยังไม่มี
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นอู้กับเอเดนอยู่นะ
อู้
แล้วก็
ไม่หรอกเอเดนเขาเป็นคนน่ารัก จะมาตกออมได้ยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ออมลองทายดูว่าเขาเป็นใคร
โอ้โห รู้จักไหม
สักนิดนึงสักนิดนึงเอาฉากใน เอ็ม วี ก็ได้อะมาลองดูกัน
ไม่เพราะยังไงเดี๋ยวเราจะต้อง recap กันอยู่แล้วไงอ่า
ใช่อะมาดูกัน ไป
โอ้เสียงดังมาก ก็ไม่รู้เลยนะว่าเปิดไว้ LOCKDOWN
อันนี้คือฟังแล้วนะ ดู เอ็ม วี แล้วด้วย
อันนี้ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี
Hey, what's up? 사각지대는 없어. 어동 so pick so
วาย
좀 먹고 가 sick해진 멘탈 해시태그 정쟁 no 매너 어, 마치 ground zero 같이 얽힌 이 모두가 victim 겨눠지는 가상의 bullet one shot two shot now 친구 따윈 없지. Million dollar hoodie에 패닝 내 Vanity Fair
คนนี้ใครพอจำได้ไหม
ถามใคร
ถามทุกคนอะ
จำไม่ได้
เจสไหม
เจส จำได้หมดแล้ว Get up
Back up
back up
Mask up
mess up lock down
Drop down เนี่ยฉากนี้เลยตกอามินตกชั้น ตกแรงมากด้วย
แบบคนนี้แล้วบอก
อามินไม่ได้ดูตัวเล็กนะจริงๆน้องดูสูงกว่า
Party on lockdown. 모두가 pay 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 Only for fame fame
เต้นยากนะไอ้พร้อมกันนะท่าเนี้ย
ใช่
Party on lockdown. 떨어져 low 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 Losing control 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 구원해줘 줘 줘. Party on lockdown.
อืม
Ay ay out there. Triple S and your Gucci Moncler. 불법 브랜드 따라 친구 replaced. 우정을 갈아치워 who's next. 현현되는 거짓의 진실에 잘해 stolen 다시 기억하고 다투고 비웃어 feel like this is 경적으로 그만 꾸며도 너도 나도 다 masquerade. 자여짐한 모두 다 Big Brother 사정안 흐려지는 의식 brainwash 고개 끄덕여 다 Get up, back up, mask up, Lockdown.
นี่เราท่าดีมาก ใช่ ฉันอยากให้ดูเวอร์ห้องซ้อมมาก โคตรดี
ว้าว
สวย เลิศ
Party on lockdown. 모두가 pay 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 Only for fame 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 다들 obey pay pay Party on lockdown. 떨어져 low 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 Losing control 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 구원해줘 줘 줘.
Party on lockdown.
อืม เสน่ห์มาก
Can't stop cause you won't stop. 답을 몰라 방해돼가 끝도 없이 We are burning every day, every night.
สวยมาก
구해줘 lockdown. Everybody lockdown. I think it's done, done, done. 내가 control, control, control. 앞으로 go, go, go. 시작해 lockdown.
สวยเวอร์ เย้ โอเค มา ว่าไงแม่ รู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้ดู เอ็ม วี เธอก่อนเลยจ้ะ เธอก่อนเลย
ก็รู้ว่ามีเมนอยู่แล้วนะก็จะไม่พูดเยอะ
อืม
ก็คือมีเมน
อ่า แล้วคือใคร
ก็กึมอยู่ดีอะ
อืม โอเค
ไม่อาจจะเพราะว่าเราท้ายแบบน้องกึมอยู่แล้ว
หลายๆอย่างมันตรงสเปคเนาะ
ใช่
อืม
ก็คือแบบไม่ต้องพูดเยอะ
แล้ว เป็นไงกับ เอ็ม วี
อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าว้าวก็คือเรื่องการเอาแสงสีเสียงมาใช้ใน เอ็ม วี เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบสวย
ใช่มันอืมดังดังตามนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ว่าถามว่ามันเป็นเรื่องราวขนาดนั้นไหมมันก็ดูเรื่องราวอะแต่ก็ยังไม่ได้แบบเรื่องราวจ๋าขนาดนั้นอะไร
ยังเห็นไม่ค่อยชัดว่างั้น
ใช่อะไรแบบนั้นเนาะ
อืม ส่วนตัวเรารู้สึกว่าโทนสีอะ เราว่าทำโทนสีออกมาได้ดี ดำเทาแดง น้ำเงินที่แบบหม่นๆอะเออ
อืมแบบดาร์กอืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นโทน โทนนั้นซึ่ง ซึ่งโอเค ซึ่งสวย ซึ่งดีเลย ในส่วนตัวเรารู้สึกว่าเป็นเพลงเดบิวต์ที่โหดนะ
อืม
เป็นเพลงเดบิวต์ที่ปัง
ท่าเต้น
เออ สำหรับเพลงแรกที่ออกมา แรปจัดมาก
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแบบ best scene เลยตอนแรกเรากะว่าเราอาจจะมี best scene แต่ตอนนี้ยังไม่มีขนาดนั้นอะ
อืม
อืมก็ยังแบบเออไปเรื่อยๆได้เพราะฉะนั้นเรากะว่าจะเพิ่มดู dance performance ให้หน่อยในการมันจะได้แบบเห็นชัดขึ้นด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็ยังเออท่อนที่เป็น
อืม
every day every night อะไรนั่นน่ะท่อนนั้นอะท่อนนั้นแบบดูแบบหัวแบบขนลุกอะเออมันทำให้ขนลุกได้อะ
อืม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  ใช่ ก็คือว่าจริงๆอ่ะแบบใน เอ็ม วี มันเหมือนเป็น feel แบบให้ความรู้สึก dark deep ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าฉันอยู่แต่บ้านฉันโดน LOCKDOWN ในขณะที่เมืองร้างอะไรเงี้ยความฝันเราก็เออหายไปอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะมันก็จะเป็น feel down deep dark ลงไปอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม ไม่ได้พูดถึงเพราะเราตอนนี้หรอกเนาะ
แอบนิดนึงก็จะเห็นแต่ฉากบันไดเห็นปะเออมันที่มันแบบถ่ายจากข้างบนแล้วมันเป็นวนวนวนเหมือนมันค่อยๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือการตีความของเรานะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดจะถูกไหมประมาณนั้นแต่ว่าค่ะทุกคนยังไม่มี
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
best scene
อืม
ต้องมีท่าเต้นที่เป็น the best บ้างแหละ
ใช่ใช่แล้วว่าก็ต้องมีแหละ
ไป ขอว่าเป็นเวอร์ห้องซ้อมนะคะไป
อย่า รุ่นน้อง ซี ไอ เอ
ชอบที่มีการเปิดลิงก์เสียงง่าย
เมนฉันอยู่ไหน
ฉันดังได้
ไอ้มาแล้ว
ก็มีความกล้องไกลนิดนึงนะคะ คนเปิดเปิดด้วยเอเดนนะ คนตรงกลางตรงเนี้ย center อันนี้กึม ใช่ <laughs> มันเห็นมันหน้าไกลมากเลยอะ
ต้องจำได้สิมันจะเป็นคน present ใช่
อ่ะ คนนี้เจฟ มักเน่นะคะคุณ
คนสูงอ่ะ
มักเน่เล็บแรปเก่งมากค่ะ
เออเออใช่
อันนี้แพ็คซึง
รู้ถ้าได้
สองพันสี่นะจ๊ะแพ็คซึง ผมทองจำง่ายๆ อามินเองค่ะ ถ้าเต้นสวยนะ เอาว่าไม่ได้
ล็อกท่าดีอยู่ดีเลยแหละไม่ได้ดีอยู่
มันปักปักปักเลยอะ สวย แปรแถวสวยเวอร์ มันมันได้เล่นมุมกล้องนะจริงๆถ้าถ้าเต้นอย่างเงี้ย
อืมอืม
โฟกัสกึมนะคะ ตัวสั่นทั้งตัว
มึงไม่ต้องถ่ายเมนกูเยอะก็ได้
center ไม่ก็แบบตอนฉันดูครั้งแรกฉันตกใจกึมไง คือเต้นแรงแบบแรงมาก
No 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 อ้าวเมนเหมือนกันนี่หว่า
เยวัง คนนี้เยวัง
ปริยาล่างจ้าสวัสดีเมน
อันนี้เอเดนนะคะ กับไมค์แล้ว โอ้เต้นเบาๆยังแบบ ยังล็อกอ่ะ
<laughs>
กูขาเยอะไปปะวะ
พี่เวช เบาได้ก็เบานะเธอ Back up Back up
สวยนะ ท่าแบบปัง สปริงดีนะเมื่อกี้ เสียงรองเท้าที่ดังเอียดอาดนั้น
เป็นนักพากย์ปะเนี่ย
กล้องสั่นกันเลยทีเดียว
เนี่ยท่อนเนี้ยท่อนเนี้ย นี่แหละท่อนนี้เลย เก่งมากอยู่
สวยนะ
สวยอันนี้สวย
position สวยด้วย
เยวาง ว้า โอ้โห
โอ้
Yeah
ท่ายาก
ไม่มีอะไรจะเพิ่มเด
ท่ายาก
จริง ดี
ไม่เขาล็อกท่ากันแบบปัก
โหดมาก
ปักปักมากแม่แบบ
ใช่ จะมีท่อนเอเดนที่เหมือนเต้นแบบปึ้งเบาๆอย่างเงี้ยนึกออกปะเหมือน
ที่เหลือคือแบบที่เหลือคือล็อกแบบล็อกมากอ่ะเออ
ยกอะ เต้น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 เราลองได้ยังไง คือมันโหดมากมึงถ้าเต้นโหดมากถ้าเต้นเหนื่อยมาก
มันคุมเสียงยาก
หายใจหายใจน่าจะหายใจไม่ทัน
เออ
You are the best.
ต้องต้องบอกว่าวงเนี้ย performance อันเนี้ยนะ คือดีเลย เรียกว่าดีเลย ดี เป็นวงเดบิวต์ใหม่ที่ดี เลิศมันเลิศเออมันดี
มีคนแนะนำค่ะ
อ่ะอ่ะมีชอบใครบ้างไหมแบบว่า เอ้ย คนนี้ดูเข้าตาดี
ก็คงเอเดนแหละมั้ง
เอเดนอะ
ที่เราอู้
อืม อ่ะอ่ะให้ให้อย่างนั้นรูปนี้มีมีใครไหมคะ
คนที่เต้นนะ
เออ
อืม
ยากยากก็ว่ายากสำหรับออมยาก
อืม อืมอืมเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปคุยหลังกล้องเผื่อออมจะได้เมน
อืม
อืม
หรือออมจัดไม่เอาออมอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ก็ อืม แต่จริงๆเยเอเอเดนก็น่ารักนะออมนะ
คนที่ห้าป่ะคนที่ห้า
ฝากน้องไว้นะอ้อมอกอ้อมใจ อืม
ออมอกออมใจ
น้องน้องเกิดสองพันห้านะ
ดูแลเป็นลูก
อืม เกิดเกิดหลังเราสองปี
ได้เป็นลูกของจริงอืม
เป็นน้องน่ารัก เก็บน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ
ไม่ ไม่ค่อยจะขายเลยโคตรขาย
<laughs> ก็นั่นแหละเอาเป็นว่า
ชมชมเสียงเลยแบบเสียงดีจริงๆจะดูกี่รอบก็เสียงดีมาก
จริง อืม
เสียงดีเต้นเก่งไม่ตามไม่ได้ว่า
อืม ทุกคนต้องตาม
อ่ะจริงๆว่าตอนนี้ก็ตาม TikTok ตามตอนนี้ตามไปหมดเลยจ้า
ตามเยอะกว่าคนที่เอามาให้ดูอีก คือนี่ไม่ไม่ได้แทบไม่ได้ตามเท่าไหร่นะ อืม แต่ว่าแบบชอบฟังเพลงน้องอะไรเงี้ย
ก็ทำไมทำไม ฉายาหลายเมนไม่ได้มาเพราะว่าพูดว่า
โชคช่วย
มีทุกเมนจริงๆ
อืม อืม เอาไว้ว่าวงนี้ค่อนข้าง perf ดี
เออแต่
perf ดีมาก
แต่ว่าเราเราอ่ะเราจำได้ว่าตอนที่เราไปศึกษาคอนเซปต์ของวงเนี้ยแต่มันเกี่ยวกับเรื่องราวแบบที่ปอมเล่ามานั่นแหละเรื่องการเรียนหรืออะไรแบบเนี้ยแต่เราก็เลยรู้สึกว่าใน
อืม อืม
เอ็ม วี มันอาจจะไม่ได้แสดงขนาดนั้นหรืออาจเป็นเพราะว่าเราดูรอบเดียวแล้วเรายังไม่ไม่ได้เก็บรายละเอียดก็ไม่รู้
ยังไม่ชัด อืม
แต่เป็นแต่เราว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนจริงๆอ่ะ
อือฮึอือฮึ
สำหรับเรานะคนอื่นก็อธิบายเพิ่มเติมก็ได้เออ
อืม อาจจะเห็นแล้วอืม แต่สำหรับเราก็คือมันชัดเจนตรงที่ว่ามันเป็นพอ LOCKDOWN แล้วมันเป็นเมืองร้าง
ชอบผ้าที่มันแบบล็อก
ไป
แล้วก็มีมันมี
LOCKDOWN
มันมีความแบบอะไรวะ head up head up เด้เด้
เอออ่ะ
แล้วก็แบบ lock down
เออเอาจริงๆอะท่อนเนี้ย get up back up mask up คือมันติดหูแล้วมันร้องง่ายมาก
ใช่ มันร้องง่ายเพราะว่าแบบมันเหมือนแบบแฟนชานเลยอะไรแบบเนี้ยเออ
เออ ก็เหมือนที่จากเราลองไปตอนนั้นก็เหมือนแฟนชันกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมมันสนุกเว้ยมันต้องแบบอย่าอย่าอย่า
เออมันสนุก มันทำตอนเวลาแบบทำงานอะแล้วแบบมันเหมือนมีไฟลุกอะ
อืมมันต้องแบบเย้เอาดิวะเอาดิวะอะไรแบบเนี้ย feeling มันต้องอย่างเงี้ย
มันให้ energy เออมันให้
เออ
energy แบบไฟลุกโชน
แล้วช่วงนี้เรายิ่งไม่มี energy กันอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเพลงนี้ปลุกใจได้ดีอย่า
อืมเอาเป็นว่าน้องๆ น่ารักมากนะคะ อืม ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะ เดี๋ยวจะใส่ทุกอย่างไว้ให้ใน description นะคะ แล้วก็ถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด
แชร์
กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
เย้พวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ต้อง
ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ก็มึงเป็นคนพูดเองอะ
틈새로 출퇴길에 결핍의 냄새를 breathing 잔인한 어린이 얼굴 패딩 질투나 또 친구들은 널리 번져 like a COVID. 앞에 너무 노 밀어내 못난 에스엔에스 피디를 부유 퍼져가 보여 습관처럼 나에게 모든 게 cool. Get up, back up, mask up, lock down.